อะไรล่ะ <laughs> อะไร อะไรล่ะไอ้หนู โอ้โหเหนื่อยเหรอลูกล่ะ ล่ะ ล่ะ บิงกี้เหนื่อยล่ะ อือหือบิงกี้เหนื่อยล่ะ เหนื่อยเลยล่ะโอ้โหวิ่งเหนื่อยเลยล่ะ ล่ะ เหนื่อยเหนื่อยลุกขึ้นมาเร็วๆลุกเร็วๆสิลุก เร็ว เหนื่อยเหนื่อยมากไหมลูก โอ้โหนอนนอนแผะเลยล่ะ ล่ะ นอนแผะเลยล่ะ วันนี้อาบน้ำป่ะ วันนี้อาบน้ำป่ะ หืม ไหนอะ ไหนล่ะ น้องกะทิไปไหนอะ หืม น้องกะทิไปไหนอะโอ้กินน้ำน้องกะทิกินน้ำป่ะ ล่ะ ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเลียขาลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเลียขา อืม อือหืออือหือ อือหือ อือหือวิ่งกระดุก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 เลย วิ่งกระดุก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 เลยล่ะ หืมวิ่งกระดุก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 เลยล่ะอะไร อุ้ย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 วิ่งกระดุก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 เลยล่ะล่ะ โอ้เหนื่อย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 อะสิเหนื่อยเออเหนื่อยเหนื่อยอ่ะอ่ะ ยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเร็วเร็ว เร็วเร็วกอดเร็ว รักกันรักกันเออรักรักรักกันเร็วเร็วรักกันเร็วเร็วรัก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 เร็วสิรักกันเร็ว เร็วมารักกันก่อนเร็วเร็วเร็ว มารักกันก่อนเร็ว เร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหนื่อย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 เอาเร็วรักกัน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 ก่อนเลยรักกันก่อนเลยรักกันรักกันไม่เลียไม่เลียรักกันรักกันเลยอะรัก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 อะรัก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  รักอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อืมเหนื่อยหอบแฮกเลยเหนื่อยวิ่งเหนื่อยละละ ละ วิ่งเหนื่อยละ ละ เดี๋ยวไปซื้อลู่วิ่งให้เอาเปล่า เอาเปล่าแล้วอันเน่อันเน่ อันเน่อันเน่ เอาเปล่าแล้ว อู้ยไปซื้อลู่วิ่งให้เอาเปล่าแล้ว ฮะ ไปว่ายน้ำเอาเปล่าแล้ว กะทิ กะทิอย่าทำแรงลูก ไป อุ้ย เสียงใครมาวะ ทิ เสียงใครมาวะ ใครมา ใครมา ไหน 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 ไหนเดี๋ยวไปตูจักร ไปซื้อชุดสวยๆให้ใส่เอาเป้า เอาเป้า หืม เอาเข้าไปเอาเข้าไป อ่ะอ่ะอ่ะ อย่าทำพี่เขาสิลูก โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว บิงกี้โมโหแล้ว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  โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โมโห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 เอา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 โมโห เอามา เอามา โมโหแล้วโมโหแล้วลูก เอาเข้าไป ไปแปรงฟันเร็ว ใครจะแปรงก่อนวันเนี้ย ฮะ <laughs> ใครจะไปแปรงก่อน หืม กะทิ ใครจะแปรงก่อนเร็วเร็ว เร็ว ไป ไปเร็วแปรงฟันเร็วๆ